นี้จะมาแบ่งปันเรื่องปกฉลากนะคะ ดูดูต้องดูที่ปกฉลาก เขาจะใบ้มานะคะ เขาจะใบ้มาดูที่ปกฉลาก อันนี้ของงวดวันที่สิบหกตุลานะคะสิบหกตุลา จะมีคนขี่ควาย คนสี่คนนั่งอยู่บนหลังควาย ควายก็สี่ตัว ผู้ชายมีแต่ผู้ชายหมด ผู้ชายก็เป็นหกนะคะ ผู้ชายตีเป็นหกนะคะ ผู้หญิงตีเป็นสี่ ผู้ชายเป็นหก เลขที่ที่ออกของงวดวันที่สิบหกมาตรงๆเลยค่ะสิบหกตุลามาตรงๆสี่สี่หก ตรงๆเลยค่ะ อันนี้ เขาจะใบของที่ปกฉลากนะคะ ต้องตามดู มาดูของพฤศจิกาเขาจะใบมา เขาจะมีเลขหนึ่งสามแปดหก เห็นไหมคะหนึ่งสามแปดหก เราจะเล่นตามตามนี้ มันก็มีแค่ ที่เห็นตัวเลขนี่แหละค่ะ ที่ออกงวดของที่หนึ่งพฤศจิกา ก็ออกมาตรงๆเลยค่ะหกสาม งวดนี้ก็เข้านะคะงวดนี้เข้า ต้องดูที่ลอตเตอรี่ที่หน้าปกนะคะ ที่ปกงวดต่อไปนะคะสิบหกพฤศจิกา จะมีคนสองคนมาลอยกระทงนะคะ ต้องดูดูดูตรงนี้ด้วยค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา อย่าลืมตัวนี้นะคะสองเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา คือวันลอยกระทง มีผู้ชายกับผู้หญิง มีอยู่สองคน ถือมีกระทงอยู่สี่สี่อัน อย่าลืมนะคะผู้ชายก็เป็นหกผู้หญิงก็เป็นสี่กระทงสี่หรือจะมาสี่สี่พี่น้องเอ้ยตีตีผู้ชายเป็นหกผู้หญิงเป็นสี่กระทงก็สี่คนสองคน หรือจะเป็นหกสี่สองหกสี่สองเพราะว่าผู้หญิงเป็นสี่อันนี้ก็สี่แล้วกระทงก็สี่ก็เป็นตัวเดียวหกสี่สองนะคะหกสี่สองลองดูค่ะ แล้วก็อย่าลืม วันที่ยี่สิบเจ็ดด้วยนะคะเขาใบมาให้แล้วนะคะ ปกฉลากค่ะใบที่ปกฉลากก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งวันไม่ใช่วันที่สิบหกพฤศจิกามารอดูค่ะ ว่าจะมาตามที่ปกฉลากหรือเปล่า ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเร็วๆๆ